สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องกับบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า มื้อแรกมีตำลาวมีสูตรยายไพเจาะไปอยู่ที่บ่2คู่กับ3คู่เนาะพี่น้องเนาะหลายสุดบ่เกิน4คู่เนาะค่ะพี่น้องอันนี้ไปเรียนสูตรมาใหม่แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะมีทุกหุ่นเนาะพี่น้องเนาะของยายไพไปเรียนสูตรนี่ไปเรียนมาใหม่มีทุกหุ่นเนาะค่ะพี่น้องมีตำลาวตำไทยมีทุกหุ่นมีฮานอยมีหยังมีเบิดพี่น้องยายไพไปเรียนมาใหม่หมวดนี้เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อแลงสิลองตามเล่าเบิ่งเนาะค่ะว่าสิเป็นจังใดเนาะมาเบิ่งแนวทางนี่สรุปล่างของแอดเปิลเราบอกว่า15 1 15 16 17 19 05และ06อันนี้คือแนวทางล่างเพิ่นเนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางของแอดเปิลพารวยก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดมาแอดโชคเนาะค่ะ10บนเพียวๆว่าซั่นพี่น้องค่ะ10บนเพียวๆอยู่ที่9ว่าซั่นเนาะพี่น้องเก่าอีหยังดีเนาะว่าซั่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า2ตัวข้างเทิงมาเบิ่งพี่น้องงวดที่แล้วเข้า90เนาะจ้างวดนี้หลัก10เพิ่นมีอยู่2ตัวหลักหน่วยมีอยู่4ตัวเนาะจ้ะหลัก10เพิ่นมี9กับ0หลักหน่วยมี5 6 7 8ผู้ใดติดดับตัวใดก็เอาไปตัดออกได้เนาะพี่น้องอันนี้คือ2ตัวข้างเทิงเนาะพี่น้องลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะลองดูเนาะค่ะมี10หน่วยบนให้จับด้วยแต่ว่าเพิ่นบ่มีชื่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักกะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของทีลาพารวยว่าซั่นพี่น้องทีลาพารวยว่าซั่นพี่น้องแต่ว่ายายไพก็สิเจาะตัวเด่นให้อยู่เด้อเลขเจาะตัวเด่นให้บางที่อาจจะเป็นทำเป็นเลขตารางให้ก็ได้เนาะพี่น้องให้พี่น้องไปจับเอาเองเนาะค่ะแต่จะบอกว่าเด่นตัวใดเนาะพี่น้องสำหรับแนวทางทุกแนวทางที่ได้มาเนาะค่ะพี่น้องอันนี้ที่ลาพารวยเพิ่นเด่นอยู่ที่0กับ1เนาะพี่น้องเนาะ2ตัวแคปหน้าจอเป็นแนวทางตามสูตรของเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอาจารย์เด่นเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่น3กับ5รูด3ชุด3ตัวและ2ตัวบนล่างแคปหน้าจอยายไพบ่ได้อ่านให้อันไหนอ่านให้ได้ก็อ่านเนาะจ้าพี่น้องอันไหนถ้ามันหลายๆก็ให้พี่น้องแคปหน้าจอหรือว่าคันพี่น้องมักแนวทางของอาจารย์เด่นก็จังแคปหน้าจอนำเพิ่นเนาะค่ะ ค่อยแคปหน้าจอไปตามสูตรเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางชุดเน้นเพิ่นแล้ว เพิ่นเน้น583 83 35 และ 85สำหรับแนวทางชุดเด่นชุดสรุปของอาจารย์เด่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณานำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะ มักคอยจวดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางพี่น้องรอ งวดที่แล้วพี่น้องได้เนาะค่ะ สูตรนี้เพิ่นหายไปโดนแล้วเพิ่นกลับมาใหม่ แนวทาง 2 ตัวล่างแอดซูเปอร์แมนพี่น้องจ๋า24 25 34 35 44 และ 45 2 ตัวล่างแอดซูเปอร์แมนเนาะงวดที่แล้วเพิ่นเขาเพิ่นบอกว่ายายไพ่เจ้าอย่าลืมหาแนวแอดทางแอดซูเปอร์แมนมาให้ข่อยนำเด้อมาแล้วเนาะค่ะ2ตัวล่างเน้นๆของแอดซูเปอร์แมนเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเขาตกกลับเนาะจ้าเพิ่นเข้าเพิ่นหายไปโดนกลับมาใหม่ยายไพ่เอามาลงให้ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เข้าเป็นงวดแรกงวดที่แล้วน่ะเนาะพี่น้องเนาะมาตามต่อว่างวดนี้เพิ่นสิเข้าบ่เนาะจ้า ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางวัดดวงของอันอาจารย์พายแก้วเนาะเด่น3กับ1เนาะค่ะ917 017 17 31 30 และ 01ว่าซั่นพี่น้อง วิ่งบน 1 กับ 7 วิ่งล่าง 3 กับ 1 เนาะค่ะ พิจารณาได้อาจารย์พายแก้วสุดสรุปให้เพิ่นเพิ่นให้แล้วสองตัวน่าจะเป็นบนล่างอะเนาะพี่น้องเนาะ สองตัวมาได้บนล่างอะไรเนาะค่ะสำหรับอาจารย์พายแก้วเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางบรรเลงเลขว่าสั่นพี่น้องคะสองตัวล่างหลัก10และหลักหน่วยว่าสั่นหลัก10มีอยู่ที่790หลักหน่วย1ตัวเดียวแขนๆว่าสั่นเอาพิจารณาได้ค่ะพี่น้องผู้ใดมักกะจังจวดจาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของบรรเลงเลขแอดไพบรรเลงเลขเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสุดจัดประหลัดบอกว่าซ่านพี่น้องเด่นบนล่างเนาะค่ะ167 167มาตัวว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหวยราคาเนาะ เด่น8กับ9ว่าซั่นหวยราคาเพิ่นว่าเนาะ835 850 893 809 2ตัวอยู่ที่90 92 99 4 945ว่าซั่นพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใด
บ่มีดอก ของคนอื่นนู่น
ต่อไปเลยจ้าข่อยว่ามันโทรศัพท์เจ้า
บ่แม่นของคนอื่นนู่นข้างนอก
เหรอ เอานี่เป็นแนวทางอันของอันแอดสายน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดสายน้ำเราบอกว่าเด่นที่7ว่าซั่นเน้น 71โตเดียวแขนๆว่าซั่น471 571เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของอาจารย์พายแก้วเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขดับล่างเนาะค่ะเนาะ ดับล่างแนวทางอันสูตรนี่ว่าซั่นงวดที่แล้วดับ7เอาอยู่ได้ออก14ดับล่างอยู่ที่9ว่าซั่นโอ้ส้นหลายข้างเนาะพี่น้องเนาะส้นหลายคนเนาะค่ะ ดับล่าง9เลขติดล่างอยู่ที่02468 02468เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางเลขดับและเลขเด่นล่างเทพบรรลือเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 3 ตัวบนและ 2 ตัวบนของแอดสม ยายไพจะอ่านแต่ 2 ตัวเทิงให้เนาะพี่น้องเนาะ 21 23 24 26 42 43 46 49 เนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดสมเนาะส่วน 3 ตัวแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางดับสนิท ล่างว่าสั่นแนวทางของแอดสตางค์ดับล่างแอดสตางค์งวดนี้อยู่ที่ดับ2ล่างเนาะค่ะแอดสตางค์เราออกว่า2ดับล่างเนาะ ดับ2ล่างแค้นๆว่าสั่นผู้ใดมัก2ก็จวดจาดได้คือเก่าแต่ว่าอันนี้เป็นสูตรดับของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่าง เด่นล่างแนวทางของ SKE เนาะค่ะเด่น5ล่อง1เอาเพิ่นคือมาเด่นเลขดับยายไพเนาะบัดพี่น้องเนาะทำไมเพิ่นมาเด่นเลขดับยายไพเนาะค่ะพี่น้องเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นผู้ใดมักกะจวดจ้าได้คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบาทที่นี่2ตัวล่างเน้นมาแล้วว่าซั่นเน้น56 57 58และ59ว่าซั่น เด่นเด่นที่สุดก็คือ5ล่ะเอาเลขดับยายไพอาจจะเอาบ่อยู่ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ มักก็ค่อยพิจารณานำเพิ่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับล่างอีกสูตรหนึ่งเนาะจ้าดับสูตรนี้งวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะเนาะเทพบัลลือเนาะค่ะเพิ่นดับ4งวดนี้ดับ1เอามีเพิ่นมีเลขดับ2สูตรเนาะค่ะสำหรับแนวทางเทพบัลลือสูตรขั้นเทพเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุป2ตัวล่างแนวทางของคนเพชรเนาะค่ะเด่น4กับ8เน้นที่สุดก็คือ48ล่อง82กัน42กับ88ว่าซั่นสำหรับแนวทางของคนเพชรเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของคนไทยอยากสิเป็นบ่าวไทยย่อเนาะพี่น้องเนาะข้างล่างว่าสั่นบ่าวไทยย่อแล้วว่า งวดที่แล้วเขา41ตกกลับเนาะจ้ะมีแค่4คู่เนาะจ้ะงวดนี้49 40 59และ50มักตัวใดคันมัก49 40บ่ติดดับยายไพ่ติดขัดถ้าเอาแน่ๆบ่ติดดับทั้งสองต้องทั้งอาจารย์ทั้งหลายๆอาจารย์อยู่ที่40ตัวเดียวแข็งๆข้างล่างเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางแอดนาคิโนนี่จะเด่นเลขเด่นกำลังวันเนาะค่ะมาได้บนล่างเนาะ4 4 6 7เนาะพี่น้องเด่นที่สุดคือ6ว่าสั่นสำหรับแนวทางของแอดนาคิโนผู้ใดมักแนวทางเพิ่นแอดนาคิโนก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า